สนับสนุนรายการโดยแชมพูนาวาออร์แกนิก ลดการหลุดร่วงของเส้นผม สร้างเซลล์ผมใหม่ให้ดกดำเงางามยิ่งขึ้น สมุนไพรแท้ๆต้องนาวาออร์แกนิกเท่านั้น สนใจสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า แปด สอง เก้า เก้า สอง ห้า หรือเพจนาวาออร์แกนิก
พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> เพราะว่าเรื่องนี้ผมขออนุญาตถ่ายทอดเลยเพราะว่าเป็น น้องท่านหนึ่งที่ส่งเรื่องราวมาเมื่อประมาณสักสิบโมงเช้าเนี่ยแหละฮะ ส่งมาแล้วเขาก็ถามก่อนนะที่แปลกก็คือปกติก็จะพิมพ์มาเป็นเรื่องราวแล้วก็จะ พี่เนตรบกวนเล่าให้หน่อยอะไรเรื่องนี้ประมาณนี้แต่อันนี้เขาเขาเขาขออนุญาตโทร พอเขาโทรมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าพี่เนตรเชื่อเรื่อง ตายแล้วฟื้นไหม เราก็บอกว่า เชื่อ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่าเคยได้ยินมาเคยได้ฟังมาแต่ว่ามันไม่ได้เกิดกับคนที่ใกล้ตัวเราก็เลยไม่มั่นใจว่า เรื่องนี้มันมันมันจริงหรือไม่จริงแต่ว่าก็เคยดูข่าวดูข่าว แล้วสรุปว่าเชื่อไหมเขาก็ถามเราเราก็บอกว่าเชื่อ ถ้าเชื่อหนูจะเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเขาชื่อนุช เขาประมาณนี้ปัจจุบันนี้เขาอายุสามสิบแปดปีนะฮะ ผมขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าเคยตายมาแล้วแล้วกันนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ คือคุณนุชเนี่ยเขาเล่าว่าตอนที่เขาเป็นเด็กนะฮะเขาเขาเกิดมาในจังหวัดโคราชนี่นะ นครราชสีมานี่แหละ เขาก็ประมาณสักอายุสัก หกถึงเจ็ด ขวบเนี่ย มันเป็นวันหยุดนะเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่เขาก็พาไปไปไปทำบุญที่วัด พอพาไปทำบุญที่วัดเนี่ยก็ทำบุญแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนะฮะหลังจากทำบุญเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็มาเดินเที่ยวตามสวนตามอะไรแล้ววัดนี้มันจะมีบริเวณคลอง นะฮะแล้วก็มีศาลายื่นออกมาแล้วก็อาจะมีท่าน้ำให้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรกันไปนะฮะ ทีนี้ตอนนั้นอ่ะ วัดเนี่ยก็ไปบ่อยเป็นวัดใกล้บ้านนี่แหละไปบ่อยเลย คุณนุชเนี่ยก็ไปบ่อย พ่อแม่ก็พาไป แต่ทีนี้วันนั้นน่ะปรากฏว่าพอพาไปแล้วเนี่ย คุณนุชก็มีเพื่อนหมายถึงว่ามันเป็นวันหยุดนะก็มีเพื่อนเด็กๆด้วยกันนะเล่นวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาพ่อแม่ก็ เลี้ยงปลามั่งเลี้ยงนกมั่งเลี้ยงโน่นนี่มั่งก็มองโน่นมองนี่ปล่อยให้เด็กกันเล่นกันบริเวณนั้นน่ะ พอเล่นกันไปสักพักเนี่ยปรากฏว่า คุณนุกอ่าคุณนุชเนี่ยตกน้ำ นะฮะพลาดท่าอีท่าไหนไม่รู้ตกน้ำลงไป พอตกน้ำลงไปเนี่ยในความรู้สึกเขาเนี่ยเขาบอกว่า เขาเหมือนตัวเองเนี่ย เหมือนมันจะหายใจไม่ออก พอหายใจไม่ออกแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย น่าจะตอนเด็กอะนะด้วยความเป็นเด็กเนี่ยเขาเขาก็ไม่รู้ว่าอาการนี้มันคืออะไรแต่รู้สึกว่าเขาอึดอัดหายใจไม่ออกมากเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงตรงหน้าผาก นะมันหน่วงหน่วงตรงหน้าผากเหมือน เหมือนอะไรบางอย่างมันจะออกจากตัวเอง นะฮะ ในณขณะนั้นน่ะเขาก็เหมือนดำดิ่งลงไปแล้ว แต่ในความรู้สึกนั้นน่ะที่มันกำลังจะไออะไรจะออกจากหน้าผากเนี่ย มันมีมืออยู่มือหนึ่ง เอื้อมมาที่ตัวเขาอะนะ แล้วก็พูดว่า ไม่เป็นไรหนู เดี๋ยวลุงช่วยเอง นะฮะ สักพักเนี่ยไม่นานเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่บริเวณนั้นน่ะ เขากระโดดน้ำลงมา แล้วเขาก็มางมงมหานะงมหางมหางมหาแล้วก็ไปเจอ คุณนุชเนี่ยแล้วก็ดึงตัวขึ้นไปทั้งๆที่พ่อแม่เนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเด็กเนี่ย จมน้ำไปแล้วนะ สักพักหนึ่งเขาก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นโน่นนี่นั่นก็ปรากฏว่าสลบไปหนึ่งคืน นะฮะไปฟื้นที่โรงพยาบาลพาไปหาหมอไปหาไปอะไร ทีนี้คนที่เขาเป็นฮีโร่ที่เขาช่วยชีวิตเนี่ย เขาก็เลยพูดกับพ่อแม่ว่า เนี่ย ถ้าไม่ได้คุณลุงนะ คุณลุงที่ผมขาวๆเนี่ยมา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 บอกอะ ลูกคุณอะตายไปแล้ว พ่อแม่เขาก็ยกมือไหว้ใหญ่เลยว่าเออขอบคุณมากๆนะที่ช่วยลูกฉันโน่นนี่นั่นขอบคุณขอบคุณแล้ววันนั้นก็จากกันไปแบบนี้โดยที่แบบ ทิ้งปริศนาว่าคุณลุงคนนั้นมาช่วยอะไรประมาณนั้น พอหลังจากนั้นออกจากโรงพยาบาล นะฮะ คุณนุชก็บอกว่ามันมีอาการแบบนี้แล้วก็ระหว่างที่จมน้ำไปเนี่ยมีคุณลุงท่านหนึ่งแล้วมาพูดว่าลุงจะช่วยเอง คุณนุชก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาพอสักพักหนึ่งพ่อแม่ก็คิดว่าเออต่อไปต้องดูดูแลลูกดีๆนะไม่ให้ลูกซนแบบนี้แล้วไปที่วัดวัดเนี้ยห้ามไปเล่นบริเวณนั้นเดี๋ยวจะพลาดท่าตกน้ำอีกอะไรประมาณนั้น ก็ผ่านเวลาไปได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง ก็พาลูกสาวเนี่ยไปทำบุญที่เดิม กะว่าเออพอลูกหายแล้วอยากจะไปทำบุญแล้วก็จะไปขอบคุณลุงคนนั้นน่ะน่าจะอยู่ที่นี่แหละบริเวณนี้ จะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอเดินทางไปนะที่นี้นะไปเจอพี่คนนั้นอีกพี่คนที่ช่วยชีวิตไว้วันนั้นน่ะที่โดดลงไปในน้ำแล้วก็ช่วยเด็กอ่ะ ก็เลยได้ถามว่า อ่ะพี่ครับขอบพระคุณมากๆเลยนะวันนี้เนี่ยลูกฉันเนี่ยปกติหายดีแล้วขอบคุณมากเลยถ้าไม่ได้พี่เนี่ย แย่มากๆเลยเนี่ยลูกฉันตายแน่ๆโน่นนี่นั่น ส่วนพี่คนนี้เขาบอกว่างั้นก็ไปขอบคุณลุงแล้วกัน คุณลุงน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ผมคิดว่านะเพราะว่าดูแล้ว วันนั้นที่เขามาสะกิดผมเนี่ยเขาใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ถอดเสื้อ น่าจะเป็นคนที่เขาอยู่ในวัดนี่แหละ ลองไปถามพระอาจารย์ดูข้างในว่าคนคนนี้เป็นใครประมาณนั้น นะฮะเพราะว่าพ่อแม่ของคุณนุชก็พาเข้าไปหาพระอาจารย์ก็ไป ไหว้ไปอะไรก็พระอาจารย์ก็พรมน้ำมนต์ให้อะไรให้ พอสักพักหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ของคุณนุชก็เลยถามว่า เห็นคุณลุงท่านนี้ไหมที่ชอบถอดเสื้อและใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ผมงอกทั้งหัวเนี่ย ตัวลักษณะนี้อะไรประมาณนี้เหมือนที่พี่คนนั้นบอกอะ พอพูดไปพูดมาพระอาจารย์ก็นั่งคิดคำนวณอยู่สักพักหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจเนี่ยไปเอารูปมา ไปเอารูปมาให้ดูนะ เพราะว่ามันก็จะมีรูปต่างๆเกี่ยวกับคนที่อยู่ในวัดนี่แหละ ว่าใช่คนนี้ไหม เขาก็เลยเอามาชี้ให้ดูก็ปรากฏว่าตัวเองก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็เลยไปเรียกพี่คนนั้นน่ะที่ยังอยู่บริเวณวัดอยู่นะมาดูด้วยกันว่าใช่คุณลุงคนนี้ไหม จะได้ไปเรียกมาขอบคุณปรากฏว่าพี่คนนั้นก็เดินมาแล้วก็บอกว่ามันใช่คนนี้แหละที่มาตามผมอะ พอเท่านั้นแหละพระอาจารย์ก็เลยพูดว่าถ้าใช่เหรอ อ๋อเขาเสียชีวิตไปสี่ปีแล้ว เขาเคยเป็นสัปเหร่ออยู่ที่นี่ เขารักวัดนี้มากแล้วเขาก็อุทิศตนน่ะเพื่อศาสนาโดยตรงนะเขาเป็นทั้งมัคคทายกวัดแล้วก็เป็นทั้งสัปเหร่อแต่ว่าคุณลุงท่านเนี้ยเขาจะไม่ค่อยออกมาหรอกเขาจะอยู่หลังหลังวัด ทำสวนทำอะไรของเขาไป จะมาก็เฉพาะว่าตอนที่มีงานศพหรือมีอะไรก็แล้วแต่เท่านั้นถึงจะมา อ๋อสงสงสัยคุณลุงท่านเนี้ยเขามาช่วยเลย ทำทำให้หนูรอดชีวิต เออนะฮะนั่นก็เป็นเหตุการณ์แรก นะฮะของคุณนุชแล้วคุณนุชก็บอกว่าไอ้สิ่งที่ มันเกือบตายเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันจะมีอะไรเต้นอยู่ตรงเนี้ยถ้าเป็นภาษาของ พุทธศาสนาก็เหมือนวิญญาณหรือดวงจิตเราเนี่ยจะออกบริเวณหน้าผากออกไปหลุดไปประมาณนั้น พอคุณนุชโตมานะฮะก็ได้มาเรียนในกรุงเทพในมหาลัยที่กรุงเทพ ก็มาเช่าหอพักอยู่ กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็พออายุได้สักอยู่สักปีสองปีสามเนี่ยก็ได้มีแฟน พอมีแฟนแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่สมหวังในความรัก นะฮะก็แยกไปอยู่ตามภาษาหนุ่มสาวแยกไปอยู่กับแฟนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่สมหวังในความรักก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีค่าในชีวิตนะนะ ไม่มีค่าก็อยากจะ พูดง่ายๆคืออยากฆ่าตัวตายด้วยการที่ตัวเองเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จน่ะก็เลยไปซื้อเชือกต้องขออนุญาตพูดนะว่าอย่าทำไปเด็ดขาดนะเกี่ยวกับสิ่งนี้ ไปซื้อเชือกมาแล้วก็ตัดสินใจว่าจะผูกคอตาย นะฮะ ในณขณะนั้นน่ะ ตัวเองเนี่ยได้ขึ้นไป บนแท่น แล้วก็ผูกคอลงมาแล้ว ในความรู้สึกนะผูกคอลงมาแล้ว แล้วไอ้อาการนั้นน่ะมันเกิดขึ้นกับคุณนุชอีกครั้งหนึ่ง ก็คือ บริเวณหน้าผากเนี่ยมันเหมือนมีอะไรมันจะออกจากจากตรงเนี้ย ปรากฏว่าในสิ่งที่คุณนุชเป็นเนี่ย มันมีผู้ชายท่านหนึ่ง ซึ่งแต่งตัวเป็นพราหมณ์นะฮะ คล้ายพราหมณ์เลยเขาบอกว่ามีผ้าสบาย ผ้าเฉียงเป็นสีขาวแล้วก็นุ่งโจงกระเบนคล้ายๆสีขาวแล้วก็มวยผมเหมือนพราหมณ์ฮะ เข้ามาแล้วก็บอกว่า อย่าทำอย่างนี้เลย เดี๋ยวลุงจะช่วยหนูเอง พอในณณขนาดนั้นนะนะ ปรากฏว่าเชือกที่ผูกเนี่ยมันก็หนานะคุณนุชบอกว่า ถ้าเกิดว่าเอาไปล้างจริงมันก็ไม่ขาดแน่ๆเพราะว่าเชือกซื้อมาหนาเพราะว่าตั้งใจมากๆที่จะตายอ่ะ ปรากฏว่าเชือกเนี่ยมันขาดลงมา แต่ตัวคุณนุชเนี่ยหมดสติไปแล้ว หมดสติไปแล้วนะ คุณนุชก็บอกว่าไอ้ตรงหน้าผากตรงเนี้ยมันเหมือนมันหลุดออกมา พอมันหลุดออกมาเนี่ยกลายเป็นตัวเขาเองเนี่ย ยืนดูตัวเองเนี่ยที่มันหล่นออกมาจากจากเชือกอะ ยืนดูตัวเขาเองแล้วเขาก็ นั่งยืนนึกในใจว่าไอ้สิ่งที่เขาเขาเป็นเนี่ย อันนี้คือเรียกเรียกวิญญาณใช่ไหม ที่เขาอยู่เนี่ย เขาก็เลยคิดไม่ถูกว่าทำไมตัวเขานอนอยู่ตรงนั้นแล้วก็เขาตายแล้วทำไมทำไมไม่ไม่ตายอยู่ในในในร่างนั้นทำไมเขาออกมาอยู่ตรงนี้เขาก็งงสับสนอยู่ในใจ นะณตอนนั้นนะก็ไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าเรียกอะไร พอไม่ถึงประมาณสักครึ่งชั่วโมงปรากฏว่ามีเสียงเคาะประตู ตัวเขาเองเนี่ย ในในในร่างของเขาเนี่ยที่มันหลุดออกมาแล้วเนี่ยเขาก็เลยพยายามไปบิดลูกบิด เพื่อจะเปิดอะ ปรากฏว่าบิดยังไงก็บิดไม่ได้บิดยังไงก็บิดไม่ได้ จนสุดท้ายเนี่ยเป็นแฟนเขาเนี่ยเสียงดังแล้วก็บอกว่าทำไมไม่เปิดอันโน่นนี่นั่นก็เลยตัดสินใจอะไปเอากุญแจแฟนเขานะไปเอากุญแจที่ด้านล่างอะนะในห้องเคาน์เตอร์นะมาไขประตูเข้าไป ก็ปรากฏว่าเห็นคุณนุชเนี่ยนอนอยู่อย่างนั้นแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล ในณขณะนั้นคุณนุชบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ตาม ตามร่างตัวของเขาเองนะไปที่โรงพยาบาล คือแค่คิดแกบอกแค่คิดเนี่ย ก็ไปนั่งอยู่ในรถโรงพยาบาลแล้ว อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะเขาเขาเล่าด้วย แบบไม่ติดขัดเลยอ่ะ ก็ ไปในรถโรงพยาบาลแล้วก็มองร่างตัวเองแล้วก็ตัวเองก็รู้สึกว่า ไม่ได้มีความเจ็บปวดไม่ได้มีความอะไรได้ได้เห็นร่างตัวเองแล้วก็ ไปกับเขาจนไปถึงโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลตัวเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไปยืนอยู่ข้างๆร่างเขาแล้วในณขณะนั้นน่ะ มีใครก็ไม่รู้ยืนเต็มไปหมดเลย ในโรงพยาบาลในห้องนะนะ คือเขาเนี่ยอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะแล้วก็จะมีคนเนี่ยยืนเต็มไปหมดเลยแต่รู้สึกว่า คนที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นร่างโปร่งแสงเหมือนที่เขาเห็นเนี่ย มันเป็นร่างโปร่งแสงแต่คนจริงๆเนี่ยที่เขาเห็นเนี่ยก็คือเป็นมนุษย์ธรรมดาเดินทั่วไปแต่ไอ้ร่างอื่นเนี่ยเป็นร่างโปร่งแสงหมดเลย เขาก็รู้สึกว่าแบบ อย่างนี้ละมั้งที่เขาบอกว่า เรียกผี ในความรู้สึกเขานะ จนสุดท้ายเนี่ย คือพ่อแม่เขามา จากโคราชแล้วก็มาดูลูกเขาว่าลูกเขาเป็นอะไรโน่นนี่นั่น สุดท้ายแล้วนะ เขาสลบไปอยู่ในนั้นนะประมาณสอง สองวันสองคืน สุดท้ายเนี่ยพ่อแม่เขาไปบนที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็จะมีจะมีศาล ศาลตั้งอะนะศาลใหญ่ๆศาลพระพรหมศาลโน่นนี่นั่นอยู่โรงพยาบาลก็จะมีทุกโรงพยาบาลเนี่ย พ่อแม่เขาก็เลยเอา ธูปแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยไปไหว้แล้วก็ขอบอกว่า ขอได้ไหม ขอให้ลูกฉันหายตามภาษาพ่อแม่แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยแล้วก็ ขอให้ลูกอะกลับมาเป็นปกติขอให้ลูกไม่ตายขอให้ลูกไปขอได้ไหมขอให้เจ้าที่เจ้าทางขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะช่วยด้วย ในณขณะนั้นอะเขาไปยืนมองแม่เขา ที่เขากำลัง กำลังยกมือไหว้แล้วก็ขอขอขอ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือ มีอะไรสักอย่างที่มันเป็นร่างสีทองเนี่ย เขาบอกเขาบอกไม่ถูกเลยว่ามันเป็นร่างอะไรแต่มันแต่มันเป็นสีทองทั้งแท่งเหมือนคนเนี่ย เดินออกมาจากจากตรงนั้น ที่เขาไหว้นะ แล้วก็มาจูงมือเข้าไป แล้วก็เหมือน วูบอะ วูบเข้าไปในตัวเองอะ เหมือนวาร์ปเข้าไปในตัวเองอะ แล้วตัวเองก็สะดุ้งตื่นนะณขณะนั้นโดยที่มีสายระยงระยางเต็มไปหมด แล้วเขาก็เฮือกขึ้นมา สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วเขาก็ คิดสับสนว่าอันนี้มันคือร่างหรือหรือตัวเองยังงงๆอยู่ แต่ก็เหลือกตามองซ้ายมองขวาโดยที่ตัวเองขยับไม่ได้นะ สุดท้ายแล้วได้ยินเสียงพยาบาลเสียงคุณหมอก็บอกว่าฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้วโน่นนี่นั่น ก็เลยนำตัวเองเนี่ยออกจาก ห้อง ไอ ซี ยู นะฮะมาอยู่ที่ห้องพักฟื้น ก็ยังไม่ให้พ่อแม่เยี่ยม สุดท้ายเนี่ยเขาก็ลืมตาขึ้นมาแล้วเขาก็มองไปรอบๆปรากฏว่าเห็นแสงสีทองเนี่ย ยังยืนอยู่ แต่มองไม่เห็นเลยว่าเป็นอะไรแต่แต่รู้ว่ามันเป็นแสงสีทองเหมือนรูปรูปร่างคน นะฮะ แล้วสักพักหนึ่งแสงสีทองนั้นก็หายไป ตัวเขาเองตื่นขึ้นมาแล้วก็อยู่โรงพยาบาลประมาณ สามสี่ คืน นะอยู่ในห้องพักฟื้นแล้วก็ย้ายมาอยู่โรงพยาบาลธรรมดานะในห้องธรรมดาแล้วก็คุณหมอก็มาตรวจอยู่ตลอดเวลานะว่าตัวเองแบบขาดอากาศหายใจไปชั่วขณะนะกลัวสมองจะตายประมาณนั้น สุดท้ายแล้วคุณนุชเนี่ย เขาก็ได้มาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คุณพ่อคุณแม่ก็คิดว่าเพ้อเจ้อ นะฮะคิดว่าคุณนุชเนี่ยเพ้อเจ้อไปแล้วโน่นนี่นั่นอาจจะแบบ ตื่นมาจากภวังค์อาจจะฝันไปโน่นนี่นั่น แต่ที่สำคัญเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่เชื่อก็เพราะว่า คุณนุชเล่าลำดับเหตุการณ์ได้หมด ทุกอย่าง ตั้งแต่ที่เขาผูกคอตาย จนมาขึ้นรถโรงพยาบาลจนมาเข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วที่สำคัญ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้บอกว่าไปขอจากศาลพระภูมิว่าให้ช่วยลูกด้วยแต่คุณนุชเนี่ยเป็นคนพูดถูกทั้งหมดว่า ขอคุณแม่ จุดธูปแล้วก็มีพวงมาลัยเอาไปแขวนไว้ตรงนั้น แล้วคุณแม่ก็พูดแบบนี้พูดแบบนี้พูดแบบนี้ ซึ่งมันประหลาดใจตรงที่ว่าคุณแม่บอกว่าถูกหมดเลยที่พูดมาก็คือคุณแม่กับคุณพ่อเป็นคนทำแบบนี้ มันก็เลยทำให้คุณพ่อคุณแม่เชื่อว่า คุณนุช เคยเสียชีวิตมาแล้วจริงๆแล้วเขาก็บอกว่า ปัจจุบันนี้ ตัวเขาเอง กลายเป็นคนที่เห็นอะไรพวกนี้ โดยปริยาย ถ้าเขาไปที่ศาลศาลไหนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนที่เขาด้านน่ะ เขาจะเห็นแสงสีทอง เขาจะรีบไปกราบสักการะเลย ไม่รู้ว่าเป็นพระองค์ใดก็แล้วแต่ถ้าเห็นแสงสีทองเนี่ย เขาจะขออนุญาตกราบสักการะทุกที่ แล้วเขาก็บอกว่าคุณเนตร ที่คุณเนตรไปอ่ะ ที่วัดอ่ะ เขาดูนั่งนั่งดูไลฟ์สดอยู่ นะฮะผมไลฟ์สดลงกลุ่มแล้วเขาก็อยู่ในกลุ่มด้วย แล้วเขาบอกว่า ตรงที่คุณเนตรไปตรงที่เป็นบ่อพญานาคอ่ะ ที่เราไลฟ์สด เขาบอกว่ามีแสงสีทองปรากฏขึ้นณตรงนั้นด้วย ซึ่งเขาไม่กล้าพิมพ์เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพิมพ์จะหาว่าเพ้อเจ้อ นะฮะแล้วปัจจุบันนี้ เขาทำงานข้าราชการนะแต่ว่าเขาก็ไม่ให้บอกว่าเป็นเป็นอะไรตำแหน่งอะไรเงี้ยแต่อยู่ในข้าราชการอายุสามสิบแปดแล้วเขาชื่อนุชนะแล้วเรื่องราวนี้ก็เป็นที่รู้กันเพราะว่าตอนที่พยาบาลมาเฝ้าไข้ พยาบาลก็มาถามแบบนี้แหละ แล้วเขาก็ยังพูดชื่อพยาบาลคนนี้ถูก นะฮะว่าพยาบาลคนนี้ชื่ออะไร พอในณขณะที่รักษาเขาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยเขาก็ออกมาเดินแล้วเขาก็เขาก็มานั่งฟังพยาบาลเนี่ยคุยกัน คุยกันถึงตัวเขาเองเนี่ยที่อยู่ในโรงพยาบาลว่าทำไมถึงคิดสั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเออแกชื่อนั้นชื่อนี้ก็คุยกันอย่างเงี้ยแล้วแล้วคุณนุชเนี่ยเขาจำได้ว่าคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรปรากฏว่าพอเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกถูก พยาบาลก็เลยอึ้งว่า ทำไมเรียกเขาถูกทำไมเรียกชื่อเขาถูกเนี่ยนะมันก็เลยเป็นเรื่องอึ้งว่า เฮ้ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับกับคนคนหนึ่งแล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาตอนนี้นะ คือเขาเป็นคนที่เห็น เห็นผีอะ แต่เขาจะอิงไปทาง เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเห็นพระพุทธมีแสงสีทองเขาจะเห็นอยู่เรื่อย นะฮะแล้วเขาก็แนะนำให้ผมไปไปไปทำตรงนั้นอะไป ช่วยกันสร้างวัดตรงนั้นอ่ะเขาบอกว่าตรงนั้นเป็นแสงสีทองหลายหลายดวงเลยหลายองค์เลยประมาณนั้น เขาก็เลยส่งเรื่องนี้มาก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะใครที่ฟังแล้วเชื่อก็นะฮะก็ฟังแต่ถ้าเกิดใครฟังแล้วมันมันเวอร์เกินจริงก็ขอให้ฟังทางด้านความบันเทิงแล้วกันผมก็ฝากไว้นะฮะกับเรื่องนี้ว่าเคยตายมาแล้วแล้วเขาก็บอกว่าให้หมั่นสร้างความดีแล้วกันเพราะว่าในสิ่งที่เขาหลุดไปเนี่ย มันยังมี ดวงจิตอีกหลายดวงที่อยู่แล้วก็แบบ ไม่ได้เป็นแบบเขาอะคือเขายังยืนอยู่กับที่ยังยึดติดกับตรงนั้นตรงนั้นอยู่เลยคือหมายถึงว่าบางทีเสียชีวิตไปแล้วก็ยังยึดติดกับตรงนั้นอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเขา เขาเพิ่งรู้ว่าไอ้โลกของวิญญาณเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองเขาก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะก็ อ่ะโอเคฮะก็ฝากไว้แล้วกันกับเรื่องนี้นะขอบพระคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะเล่าดีไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ